เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะโอ้ยนะครับต้องขอโทษเพื่อนๆหลายๆนะครับเนาะเพราะว่าเอาเลขมาเทียบผิดโอ้ยสารพัดเวอร์ไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับเนาะเป็นเอาหลายอยู่เนี่ยนะครับเนาะเลขหลักหน่วยเธอเลยยังว่าเลขหลักสิบอยู่โอ้ยนะครับขอโทษเพื่อนๆเด้อนะครับเนาะนะครับเพราะว่าเลขหลักหน่วยตัวนี้นะครับเนาะมันเป็นหลักหน่วยนะครับตัวนี้นะครับเนาะเพราะว่านะครับผมในตัวนี้มันเป็นหลักหน่วยนะครับเพราะว่าแอดก็ได้ ลงให้ในเพื่อนๆในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะนี่นะครับเนาะโมเพิ่นก็บอกว่าเอาตัวนี้ไปยังมาเทียบลองเบิ่งเพราะว่ามันเดินดีอยู่งวดที่ผ่านมากับเขามาที่หลักเลขศูนย์นี่ว่าซั่นว่า มันเป็นหลักหน่วยนะครับเนาะแอดเพิ่นเอามาใส่เทียบใส่กับหลักสิบ โอ้ยนะครับเนาะ สารเพื่อว่าแบบเป็นลายอยู่ในตัวหนังสือตัวบักเข้าบ้านเนี่ยว่าเลขหลักสิบพะนะโอ้ยเป็นไปลายอยู่ในคนนะครับเนาะ เป็นไปลายอยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับเนาะแอดจะมาแก้ให้นะครับเนาะจะมาแก้ให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเพิ่นก็สิงงเอาอีหยังวะว่าซั่นว่าหลักหน่วยคือเป็นหลักสิบบาทว่าซั่นว่ามันแปลงร่างนะครับเนาะนะครับนี่มันเป็นหลักหน่วยเขียนไว้ตัวบอกง่ายหลักหน่วยบนนะครับสูตรมาตรฐาน5ตัว นะครับ เอามาใส่หลักสิบเสยโอ้เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้หรือนี่นะครับแต่มันเป็นไปแล้ว <laughs> เป็นไปแล้วหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยตัวนี้มันเป็นหลักหน่วยนะครับนี่นะครับ01458นี่ครับเนาะมันเป็นหลักหน่วยนะครับตัวงวดนี้มันได้ไปที่2367นะครับ23670นะครับ23670ตัวนี้นะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับมันจะต้องเอามาเทียบครั้งนี้นะครับเนาะมันบ่แม่นเอามาเทียบครั้งนี้ตัวนี้มันก็ได้2 3 4ก็โอเคนะครับเนาะโอเคมันก็เป็น2 3 4ไปเลยนะครับเนาะก็ให้เป็นเลข2 3 4ไปนะครับเนาะเพราะว่ามันชนมาแบบนี้เดี๋ยวเฮาสินะครับแก้เป็นเพื่อนใหม่เด้อนะครับเนาะนะครับเนาะมันจะต้องเป็นนะครับหลักหน่วยมันบ่เป็นหลักสิบนะครับเนาะนี่นะครับตัวนี้เฮาสิมาเทียบได้ไปที่2 3 4นะครับตัวนี้2 3 4เดี๋ยวเฮาถ่าตัดโดย เลขดับนะครับเนาะถ้าตัดโดยเลขดับอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าสูตรนี่โอเคแล้วมาเยอะแล้วนะครับเนาะก็คือ5สูตรนี้ก็เต็ม steam แล้วนะครับเต็มที่แล้วนะครับ5สูตรนี้ไปที่ตัวนี้นะครับ2 3 4สูตร5ตัวนี่นะครับสูตร8ตัว5สูตรนี่นะครับเนาะได้มาที่3ตัวนี้คือหลัก10 2 3 4นะครับ2 3 4บานที่นี่นะครับเนาะบานที่นี่ในเลขตัวนี้ถ้าเอามาจับเทียบใส่กับเลขมาครบ2ตัวบนนะครับอันนี้เลขมาครบ2ตัวบนคือตัวนี้นะครับเนาะ5ตัวชนมาได้5ตัว3 9 0 1 2นะครับแล้วบานที่นี่ก็เอามาเทียบกันนะตัวนี้นะครับหลัก10เมื่อกี้นี่ก็ได้2 3 4เนาะตัวนี้ได้2 3 4 2 3 4ก็เอามาเทียบแล้วมันก็ชนไปที่2กับ3นะครับมันชนไปที่2กับ3นะครับ2กับ3นี่นะครับเนาะได้ไปที่ตัวนี้นะครับ2ตัวนะครับได้2ตัว2กับ3นะครับแล้วบานที่นี่หลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเพิ่นก็ถามมาเอาหลักหน่วยมาเทียบดูหลักหน่วยตัวที่เป็นเลข5ตัวนั่นนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมามันก็เข้าโยนะครับมันก็ได้ไปที่01458นะครับเนาะ01458แล้ววันที่นี่นะครับเนาะเข้าผันเอามาเทียบใส่หลักกับหลักสิบพะนะโอ้ย เป็นบ้าเป็นบอบตัวเทียบนะครับเนาะเป็นลายอยู่นะครับเนาะแต่มันบ่พอสิปวดหรอกนะครับเนาะ ป๊าดเลขตัวบักเข้าบ้าน หลักสิบพะนะบู นะครับเนาะ ตัวนี้มันเป็นหลักหน่วย เป็นหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับเนาะ0 1 2 4 5 8งวดนี้ได้2 3 6 7นะครับ2 3 6 7 0ต้องเอามาเทียบข้างนี้นะครับเนาะ2 3 6 7 0นี่นะครับ ถ้าเอามาเทียบแบบนี้นะครับมันก็จะชนไปที่เลข0นะครับเนาะตัวนี้จะชนไปที่เลข0นะครับ มันจะชนไปที่เลข0นะครับเพื่อนๆเนาะในเลขตัวนี้ นะครับชนไปที่เลข0เพราะว่าตัวนี้ก็หาสูตรด้วยกันชนมา2ตัวนี้9กับ0นะครับนี่เป็นเลขสูตรหลักหน่วยบนสูตร5ตัวนะครับเนาะหน่วยบนตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้หน่วยบน หน่วยบนสูตร5ตัว นะครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับเนาะชนมา5สูตรก็ได้2 3 4เอามาเทียบกับตัวนี้แล้วนะครับตัวนี้นะครับมันก็มีนี่นะครับเนาะในหลักหน่วยนี่ถ้าเอามาเทียบกับตัวนี้นะครับ เอามาเทียบกับตัวนี้มันจะมีเลข3นะครับมันจะมีเลข3นะครับ มันจะมี0กับ3นะครับ0 2 3 2 3 0นะครับเห็นไหมเนาะมันจะมี2 3 0มันสิบ่มีเก้านะครับในหลักหน่วยตัวนี้สิบ่มีเก้าแต่ตัวนี้เทียบชนมาหาสูตรแล้วก็ได้ไปที่เลข0ตัวนี้ก็จะชนเลข0นะครับตัวนี้ชนเลข2กับ3นะครับ2กับ3ตัวนี้ชนเลข0ตัวเดียวนะครับชนเลข0ตัวเดียวคือชนตัวนี้ นะครับชนตัวนี้ก็คือเลข0ตัวนี้เนาะ ชนเลข0ตัวนี้นะครับเนาะนะครับในเลขตัวนี้นะครับกาสีจับเป็นตัวเด่นก็สิเป็นเลข0นะครับแต่ว่ากันสิเอาเพื่อไว้นะครับเนาะมันก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะ90นะครับหรือว่าสั่นกับเป็นมาครบ2ตัวบนคือตัวนี้นะครับเนาะนะครับเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะแต่ว่าขันมันชนกันมานะครับมันก็ชน2 9กับ0ในหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับแจ้งให้เพื่อนๆเราเด้อตัวนี้มันบ่แม่นหลัก10โอ้ย โอ้ย นะครับงงเต็กคือกันนะครับเนาะแต่แอดก็ยังงงเนาะครับแอดไปเปิดเบิ้งเอา เพื่อเป็นแนวนี้นะครับเนาะโอ้ยคนละเรื่องละเล่าเลยนะครับอันนี้เป็นหลักหน่วยนะครับสูตรมาตรฐาน5ตัวนะครับเนาะนี่นะครับ หลักหน่วยแก้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วเด้อบอแมนหลัก10นะครับเพื่อนๆก็งงคือกันเอาหลัก10กลายเป็นหลักหน่วยเสยแบบนี้นะครับเนาะมันแปลงร่างได้นะครับเนาะเฮ้ยนะครับเนาะสั่งว่านะครับผมเอานะครับก็แก้ให้เพื่อนๆเป็นเรียบร้อยแล้วก็ชนไปที่ตัวนี้นะครับชน0บานที่นี่ได้9กับ0เอามาเอาหลักหน่วยหาตัวมาเทียบชนได้0นะครับเดี๋ยวเราจังคอยมาเบิ่งเลขดับนะครับดับ2ตัว ดับ2หลักดับหลัก10กับดับหลักหน่วยนะครับดับหลัก10กับหลักหน่วย เลขบนนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งเลขดับนะครับในงวดที่ผ่านมาดับเอาอยู่ดับเอาอยู่นะครับสุดยอดนะครับสุดยอดมากเลยในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะในเลขดับของเรานะครับดับไปที่7สูตร7สูตรนี่ดับเอาอยู่นะครับดับนี่นะครับเนาะ สูตรที่1ดับ5ดับ4ดับ3ดับ4ดับ6ดับ6ดับ6นะครับร่วมกันแล้วดับไป4ตัว5 4 6 3 6 5 4 3 6ตัวที่เหลือนะครับเข้าไปที่90 90นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งในคลิปต่อไปสำหรับในคลิปนี้เนาะแอดกระจายแก้ให้เพื่อนๆไปเรียบร้อยแล้วมันไม่ใช่หลักสิบแต่อย่างใดมันเป็นหลักหน่วยแก้ให้เรียบร้อยแล้วเด้อนะครับเนาะโอ้งงนะครับเนาะแอดกับปวดหัวเตอเพื่อนนะโอ้ยเป็นไปได้นะครับเนาะนะครับเอาหลักสิบไปเอาหลักหน่วยไปใส่หลักสิบนะนะครับเนาะเอาเรียบร้อยนะครับเนาะแก้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับสมองไหลนิดหน่อยนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวบานที่นี่ในต่อไปเฮาสิมาเบิ่งเลขลาวนะครับเนาะลาวนะครับมาดูลาวกันเลยนะครับ เอานะครับเพื่อนๆเนาะต่อไปเฮาก็สิมาเบิ่งลาวนะครับเนาะ ลาวนะครับเนาะมาดูลาวกันเลยนะครับเนาะสำหรับลาวนะครับเพื่อนๆเนาะลาวของเรานี้นะครับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ นะครับในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับเนาะเลขออกไปที่นะครับเพื่อนๆเนาะโอ้ยเลขยังมาออกไปจังสั้นนะครับเนาะเลขออกเบิ้ลบักย่างคักเลยนะครับเนาะเบิ้ลนะครับก็คือ745 551นะครับ เลขออกไปที่นะครับเนาะเลขออกไปที่ เลขบนนะครับเนาะออกไปที่5 5 1ข้างล่างออก5 5นะครับ เนาะ <laughs> เลขออกเบิ้ลนะครับเนาะ เบิ้ลหน้านะครับเบิ้ลหน้าบนแล้วก็เบิ้ลล่าง นะครับสำหรับเว็บทั่วไปนะครับเนาะแต่ว่าสำหรับเว็บของแอดนั้นเอาตัวทั้งหน้าเป็นเลขล่างนะครับเนาะแต่มันก็ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะมันออกตัวกลับ นะครับ เข้าให้วิ่ง0กับ1นะครับ0กับ1 0กับ1เข้าเน้นไปที่0มันมา1นะครับมา1ก็คือมาที่ตัวนี้นะครับเนาะ51นะครับเนาะมันมาที่51ตัวนี้นะครับมันเป็น15นะครับเข้าให้เป็น15นะครับมันออกหา1นะครับ ให้วิ่ง0กับวิ่ง1นะครับเน้นไปที่เลข0เลข0บ่มานะครับมันมาเลข1นะครับตัวที่เฮาบ่เน้นมันมานะครับเนาะก็คือมาเลข1นะครับในเลขงวดที่ผ่านมาคืองวดวันที่20วันจันทร์ที่20เนาะนะครับแล้ววันที่นี่มื้อนี้วันที่22นะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งในงวดนี้สิได้เป็นตัวใดเนาะนะครับผมสำหรับเลขเล่านะครับเนาะเลขเล่าในงวดนี้เราสิไปเบิ่งสูตรที่1กับสูตรที่2กันเลยนะครับเนาะสูตรนี้นะครับเนาะในงวดนี้ก็เป็นงวดที่51นะครับเนาะ นะครับ นะครับเนาะเป็นงวดที่51นะครับเนาะงวดนี้นะครับแล้วก็เลขนะครับสูตรที่1นี่นะครับสูตรที่1นี่มาทุกงวดนะครับเนาะเขาจะเบิก10งวดล่าสุดก็ได้นะครับสูตรที่1นะครับสูตรที่1มาเลข5มานะครับ สูตรต่อมากะงวดต่อมานี่เลข2มาเลข2มานะครับเลข9มานะครับอันนี้890มาทั้ง3ตัวเลยนะครับมาทั้ง3ตัว890เนาะนะครับ มาทั้ง3ตัวเลย890นะครับ890ในงวดนี้นะครับ890นะครับเนาะ มาทั้ง3ตัวนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมานะครับ งวดต่อมาก็4มานะครับ4 4มานะครับงวดต่อมานะครับก็4มาอีกนะครับเนาะ นะครับ7บ่มานะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่5มานะครับ5มานะครับ ในงวดนี้เนาะนะครับแล้วก็งวดล่าสุดนี่ก็1มานะครับ งวดล่าสุดนี่1มานะครับ1 1มา เพราะว่าสูตรนี่นะครับเนาะในสูตรที่1เนี่ย มันเดินดีนะครับเนาะโดนมันสิหลุดทีหนึ่งนะครับเป็นปีหลุด1ครั้งนะครับเนาะนะครับ สูตรที่1นะครับเป็นสูตรเอกเลยนะครับเนาะมาทุกงวดนะครับ แล้ววันที่นี่ในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้เด้อนะครับสำหรับสูตรที่1นะครับอันนี้สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่1ได้ไปที่6 7 8นะครับสูตรที่2ได้ไปที่2 3 4เดี๋ยวเราสิว่าง2สูตรนี้ก่อนนะครับเนาะ6 7 8กับ2 3 4นะครับ นี่นะครับเนาะสูตรที่1ได้ไปที่6 7 8นะครับ สูตรที่2ได้ไปที่2 3 4 2 3 4นะครับเลขส่วนนี้บ่ชนนะครับไม่ชนนะครับเนาะ นะครับไม่ชนแล้ววันที่นี่เข้าใจเบิ่งสูตรที่3กับสูตรที่4นะครับสูตรที่3กับสูตรที่4นี้กะนะครับในสูตรนี้กะ51งวดเท่ากันนะครับ ในสูตรนี้ก็51นะครับเนาะในสูตรนี้ก็เดินดีนะครับเนาะใน4ตัวนี้เอาไปเทียบชนนะครับเนาะนะครับตัวที่เขาวงสีแดงๆคือตัวที่มันมานะครับเนาะตัวที่มา วงสีแดงคือตัวที่มานะครับเนาะนี่ครับสำหรับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับแล้วก็ออกไปที่5 5 1ข้างล่างออก5 5นะครับเนาะนะครับก็มาที่เลข1ทั้ง2สูตรนะครับเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็มาเลข5เนาะนะครับเข้าไปขีดเคียงหมายถึงมันถึงอยู่แล้วนะครับเนาะนี่นะครับสำหรับงวดนี้นะครับสูตรที่4นะครับสูตรที่4คือตัวนี้สูตรที่5โอ้ยสูตรที่3คือตัวนี้สูตรที่4ตัวนี้สูตรที่3ได้ไปที่9 8 7 6นะครับ ตำแหน่งนี้บวกกันเลยนะครับ7บวก4เป็น1 1บวก5เป็น6 6บวก0นะครับ5บวก5เป็น0 6บวก0ได้6 6บวก3เป็น9ถอยหลังนะครับ ถอยหลังไปทีละแต้ม4ตัวนะครับ9 8 7 6นะครับแล้วบานสำหรับสูตรที่4นะครับเนาะใช้หลักหมื่นหลักพันหลักร้อย3ตัวนี้นะครับ4บวก5เป็น9 9บวก5เป็น4 4บวก1เป็น5เดินหน้าไปหาแต้มนะครับ5 6 7 8นะครับแล้วเลขชนกันที่8นะครับ6 7 8 3ตัวนี้ชนกันเลยนะครับ6 7 8 6 7 8ชนกันทั้ง3ตัวนี้นะครับแล้วบานที่นี่ในตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราสิว่างตัวนี้นะครับ9 8 7 6นะครับ5 6 7 8เนาะนะครับในสูตรที่3กับสูตรที่4นะครับ9 8 7 6นะครับในสูตรที่4ก็สิเป็น5 6 7 8 เลขมันก็จะชนไปที่3ตัวนะครับเนาะก็คือ8 7 6 8 7 6นะครับก็จะชนทั้ง3ตัวที่8 7แล้วก็6นี่ครับ8 7 6 6 7 8นี่เนาะนะครับแล้ววานที่นี่เลขตัวนี้นะครับเนาะถ้าจะจับตัวเด่นนะครับเนาะถ้าที่จับตัวเด่นนะครับเพื่อนๆถ้าจะจับตัวเด่นนี่เลขที่มาบ่อยมากที่สุดก็คือเลข8 9 0 3ตัวนี้มาบ่อยมากนะครับเนาะมาบ่อยมากในเลขเล่านะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างถ้าเอาสิจับตัวเดียวนะครับอยู่ในนี้นะครับ6 7 8นี่มันจะชน8นะครับ มันจะชน8เพราะฉะนั้นนะครับในงวดนี้เราก็จะวิ่งไปที่เลข8นะครับ วิ่ง8บนล่างนะครับเนาะวิ่ง8บนล่างวิ่ง8นะครับ ถ้าจับคู่นะครับก็เด่นไปที่เลข8นะครับเนาะเลข8เลข8นี่เป็นตัวที่ชน890นะครับตัว8ตัวที่ตำแหน่งที่เดินดีนะครับตำแหน่งที่เดินดีก็คือ6คือตำแหน่งที่1นี่เดินดีนะครับ เดินดีนะครับ2ตำแหน่งนี้ก็โดนมาเทียหนึ่งนะครับเนาะแล้วตัวที่เดินดีคือตำแหน่งที่1เพราะฉะนั้นเราจะจับ6กับ8จับ6กับ8 2ตัวนี้นะครับเนาะ แล้ววันที่นี่6กับ8 2ตัวนี้เอามาคู่กับตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับคู่กับ2 3 4นี่เราก็จับ6 2 6 3 6 4 8 2 8 3 8 4นะครับจับเลยนะครับเนาะ6 2 6 3 6 4 8 2 8 3 8 4นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะ ตัวเลขตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้นะครับตัวที่มันเป็นตัวเด่นก็คือ8นะครับเพราะฉะนั้นติด8ก็จะเป็น8 2 8 3 8 4นะครับ3คู่นี้นะครับเพื่อนๆเนาะ3คู่นี้นะครับเนาะนี่นะครับ3คู่นี้ นะครับตัวที่เด่นคือ8นะครับ เด่นคือ8นะครับอยู่นี่เพราะว่าชน890นะครับอันนี้ชนมาทั้ง3ตัวนะครับเนาะนะครับวิ่ง8นะครับถ้าเรา6คู่นะครับ6คู่ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับเนาะ6 2 6 3 6 4เน้นไปที่8 2 8 3 8 4 3คู่นี่บนล่างนะครับเนาะสำหรับเราของเมื่อนี้นะครับเย็นวันนี้นะครับรุ่นน้ำกันเลยนะครับเนาะรุ่นนำกันเลยนะครับแต่ว่าถ้ากันไว้นะครับเพื่อนๆถ้ากันไว้ก็จะกลับด้วยนะครับเนาะกลับด้วย นี่นะครับตัวที่เด่นนี่นะครับตัวที่เด่นก็คือกลับเป็น8 2 2 8 3 8 4 8เพราะว่างวดที่ผ่านมามันออกตัวกลับ มันออกตัวกลับนะครับงวดที่ผ่านมาออกตัวกลับเนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเนาะเฮากับสิกลับไว้พร้อมนะครับเด่นไปที่6กับ8นะครับจับคู่กับ3ตัวนี้2สูตรนี้ก็ชน6 7 6 7 8คือสูตรที่1นะครับชน6สูตรที่1สูตรนี้มาทุกงวดนะครับ เพื่อนๆนะครับเนาะถามมักตัวใด ชอบตัวไหนอยู่ในนี้6 7 8เอาไปวิ่งนะครับเนาะมาทุกงวด3ตัวนี้มาทุกงวดนะครับเนาะวางตัวเดียวบนล่างนะครับเนาะมาทุกงวดนะครับนี่นะครับถ้าเราถูกมันก็จะเป็นเงินเลยนะครับนี่นะครับเนาะนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับเนาะสำหรับในเมื่อนี้นะครับเนาะในช่วงเย็นของเมื่อแรงนี้นะครับเนาะให้ทุกคนโชคดีไม่ใช่ไปพร้อมกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้แอดเทียวเพียงสำนีล่างเพื่อนไปเลยเอาแก้ให้เลยเด้อเลขหลักหน่วยไปผสมกับเลขหลักสิบบนแก้ให้เรียบร้อยแล้วโอ้ยปวดโพปวดโพง่ายนะครับเนาะโอ้มุนเอเลจักยังไปยังนะครับเพื่อนๆเนาะเบ้ยมาจากผักนะครับเนาะเป็นไปได้หรือเป็นไปแล้วนะครับเนาะเอาแก้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วหลักหน่วยเอาไปผสมหลักสิบมันไม่ใช่นะครับเนาะมันไม่ถูกต้อง <laughs> นะครับแก้ให้แล้วหลักหน่วยก็คือหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับแอดกหลงลืมไปทั่วทิพย์ทั่วแดนก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆหลายๆเด้อนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อมาแรงนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ